สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่กำลังดู ช่อง New Life ที วี ออนไลน์หรือช่องชีวิตใหม่สร้างได้ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สวนบำรุงชาติ ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เวลาขณะนี้ก็ เจ็ดโมงกว่าๆอากาศเย็นนะครับวันนี้ เมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นตั้งแต่ช่วงเย็นไปเนี่ยฝนตก ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถึงวันนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะฮะ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับทาง สมาคมนิสิตเก่าคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็จะจัดแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล นะครับเพื่อที่ จะหาเงิน เป็นทุนการศึกษาหรือใช้ใน กิจกรรมของ สมาคม นะ ก็เชิญ ศิษย์เก่านะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยแหละนะครับ มาร่วม เชื่อมความสัมพันธ์นะฮะ ตามภาษาพี่น้องนะแล้วก็ช่วยกัน สมทบทุนนะครับ โดยการสมัครเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่ก็ สนับสนุนเป็นทุน ก็ได้นะครับ ก็เหลืออีกวันหนึ่งที่จะต้อง ตัดสินใจนะครับว่า ตกลงจะเอายังไงนะครับ ถ้าไปก็ ก็ต้องลงทุนนะฮะ แล้วก็สภาพ ปัจจัย ของตัวเองขณะนี้นะครับ ก็ต้อง พูดบันทึกเอาไว้แหละว่า สภาพร่างกายก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ สภาพ ทางด้านกายภาพนะ การที่จะต้องเข้าสู่สังคมนั้น ภาพลักษณ์ก็สำคัญ การแต่งตัว นะฮะ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณความทรุดโทรมนะฮะ เพราะสังคมทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับก็มองกันที่ที่เปลือกภายนอกนะ มันก็จะต้องสูญเสีย ความเป็นตัวเองไป นะ เพราะว่าเรามาใช้ชีวิตแบบ นอกกรอบนะฮะ เป็นชีวิตที่ ไม่เหมือนกับ ทางโลกเขาอยู่กัน ที่เขากำลัง กำลังแสวงหานะฮะ ลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงเงินทองกันอยู่แต่เรากลับมาใช้ชีวิตแบบสมถะนะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับ ลูกน้อยเซนต์จพลสองขวบครึ่งแล้วก็อยู่กับนักศึกษาชีวิตใหม่ ก็คือสมาชิกบ้านพักใจแหละนะครับที่เขามาฟื้นฟู ฟื้นฟูชีวิตนะฮะ เพื่อที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป นะครับ ก็จำนวนทั้ง เจ็ดสิบ กว่าชีวิตนะครับ ที่เราจะต้องไปพบปะแลกเปลี่ยน นะโดยการถ่ายทอด เรื่องของคุณธรรมเรื่องของ การใช้ชีวิตการกล้าคิดกล้าฝัน นะครับให้กับเขา ก็เท่าที่ประเมินดู ก็ได้ผลนะครับ ได้ผลพอสมควร เพราะว่าชีวิตของ ผู้คนเหล่านี้นั้น จะหาใครที่จะมาจริงจังจริงใจเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ เปรียบเหมือนว่าเจ้าภาพนะที่จะ ให้ความสำคัญแก่เขา รับฟังเขาให้โอกาสแก่เขาเนี่ย เป็นเพื่อนเขาเนี่ยนะครับ มัน ก็คงจะน้อยนักนะที่จะจะทำได้นะครับเมื่อ ชีวิตปัจจุบันนะของตัวผมและครอบครัวต้องมารับผิดชอบนะต้องมาดูแลตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะมีสมาธิในการที่จะทำและอย่างหนึ่งผมก็ได้เขียนหนังสือนะครับเขียนบันทึกไปถึง ปัญญาชน หรือมันสมองนะฮะของ ของชาติของประเทศ โดยเฉพาะ พี่น้องชาวสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้ง เพราะชื่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็เป็นมหาวิทยาลัย ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเกษตรกร คนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่เป็นกระดูกสันหลังเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลูกหลาน ของเกษตรกร ครับที่ตอนนี้ ก็รู้สึกว่า ละทิ้งถิ่นฐาน กลับมาเป็น มนุษย์ เงินเดือนมนุษย์รับจ้างอยู่ในแวดวงของอุตสาหกรรมบ้างอยู่กับภาคเอกชนบ้าง จะหาใครที่ อยู่เคียงข้าง นะคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย นะก็คงจะ ยากนะครับก็เลยอยากจะจุดประเด็นแค่นั้นเองโดยตัวเองตัวผมเองก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง เมื่อเรา ศึกษาศาสตร์ที่มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมพัฒนาคน นะฮะ แล้วก็ผมก็ได้มีประสบการณ์เกือบสิบปีในการทำงานที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็เพื่อนนะฮะ ก็อยู่ในระดับ ระดับหัวหน้าระดับผอ.กัน ก็มีนะที่ต่อไปก็คงจะต้องเป็นกลไกสำคัญ ในการพัฒนาสังคมในการเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ นะฮะแล้วก็สาขาที่พี่น้อง ชาวเกษตรของผมเนี่ยหรือชาวสังคมศาสตร์เนี่ย ได้ศึกษาเรียนรู้ล้วนจะเกี่ยวข้องกับคนทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินกิจกรรมนะ หรือมีความเคลื่อนไหวเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนทางสังคมนั้นเนี่ย เราคงจะต้อง แตกต่าง จากค่านิยมของสังคมที่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีการผิดเพี้ยน ห่างไกลเรื่องของศีลธรรมเรื่องของคุณธรรมเรื่องความมีน้ำจิตน้ำใจ เรื่องทรัพย์ภายใน แต่กำลังโหยหา กำลังให้ความสำคัญกับวัตถุภายนอก ทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียงเงินทองอำนาจ สิ่งเหล่านี้แหละนะเป็นสิ่งที่ ถ้าเป็นทางพระก็เรียกว่ากิเลสนะกิเลสความโลภ นะครับ ตัณหา กามสุขที่ที่ทำให้สังคมวิปริตอยู่ขณะนี้นะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่อ่อนด้อยในเรื่องข้อมูลความรู้ นะแล้วก็ อ่อนด้อยในเรื่องของสถานะสถานะนะ ลำพังที่เขาจะต้องใช้ชีวิตให้มันอยู่รอด ปลอดภัยในปัจจุบันนั้นก็ ก็ลำบากพอแล้ว แล้วยังจะต้องมาห่วงใยประเทศชาติห่วงใยบ้านเมืองห่วงห่วงใยสังคมนี่แหละ คงยากนะครับผมก็ได้แต่ต้องจุดประกายให้กับต้นกล้านะต้นกล้ามนุษย์นะครับ ให้ได้กล้าคิดกล้าฝันและดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เสียงที่มันเข้ามาในขณะที่ผมอัดเสียงนี่คงจะเป็นคำตอบได้ดีว่า เราจะต้อง ดิ้นรนนะดิ้นรน ต้องเร่งรีบต่อภารกิจของชีวิตขนาดไหน จะต้องออกจากบ้าน จะต้องขับรถ จะต้องสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เผาผลาญ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษให้กับโลกเท่าไหร่นะครับ เรายังจะต้องส่งลูกนะ ไปโรงเรียน นะครับเพื่อไปเข้าสู่ระบบโรงเรียน แยกส่วนกันหมดเลยนะฮะ ตัวเองก็ไปทำงานไปสังคมไปลูกก็คิดว่าสบายใจแล้วนะที่ ไปอยู่ในโรงเรียนนะครับ มีครูช่วยนะฮะ แต่เรากลับลืมไปว่า ครูต้องดูแลหลายชีวิตนะฮะ นะครับ แล้วก็เราเคยประเมินดูลูกหลานเราไหมที่ไปโรงเรียนนั้น นะครับ เขามีได้รับการ เรียนรู้อะไรมาบ้าง นะครับ ค่านิยมต่างๆที่กลุ่มเพื่อน ที่เขามานำแลกเปลี่ยนกันนั้นนะครับมันคืออะไรมันคือค่านิยมที่มันถูกต้องหรือมันผิดเพี้ยนไหม ลำพังเราจะไปฝากความหวังไว้กับครู ที่ที่ มีไม่มากนัก แล้วก็ ครูเนี่ยนะฮะ เป็นอาชีพที่เป็นหนี้มากที่สุดเนี่ยนะฮะยิ่งน่าห่วงใยเนี่ยผมไม่ได้ ให้ครูเนี่ยจะต้องท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจไม่ใช่แต่ผมพยายามสะท้อนถึงสภาพความเป็นจริงแล้วก็เตือนสติ เพื่อนพ้องน้องพี่นะเมื่อเราเลือกอาชีพของความเป็นครู เราจะต้อง ทำตัวให้เป็นตัวอย่าง นะครับทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของความประหยัดมัธยัสถ์เนี่ยมัน เราสอนลูกศิษย์เนี่ยแต่เราก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างแต่ถ้าเราไหลไปตามค่านิยมของสังคม วัตถุนิยมบริโภคนิยมเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่มันเป็นอยู่เนี่ยภาวะหนี้สินเนี่ยมันก็ต้องล้นพ้นตัวนะครับงั้นสมาธิที่อยู่ในการทำงานอยู่กับการประสิทธิ์ประสาท การสร้างคนนั้นเนี่ย มันก็น่าห่วงนะน่าห่วงเพราะฉะนั้น สื่อที่ผมได้บันทึกเอาไว้หรือภารกิจหน้าที่ในขณะนี้ที่ผมทำ ก็คล้ายๆกับครูเนี่ยแหละนะคือการสร้างคนนอกจากเป็นครูแล้วเรายังทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย นอกจากเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเรายังต้องทำหน้าที่ของผู้นำทางจิตวิญญาณ นะครับ ก็คล้ายๆว่าเป็นผู้นำ ของศาสนาที่ต้องนำหลักคำสอนนะครับของศาสนาที่ทำให้คน มุ่งสู่การละความชั่วทำความดีทำจิตให้บริสุทธิ์เบิกบานนั้น นำไปถ่ายทอดเผยแพร่ คือมีทั้งความเป็นบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนอยู่ในที่เดียวกันโอ้ภารกิจนี้ก็น่าสนใจนะครับมันท้าทายนะครับมันท้าทายที่อยากจะเชิญชวน ผู้ที่กำลังดู สื่อชุดนี้อยู่นะครับได้เกิด เกิดแนวความคิดนะที่อยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้นะเพื่อการเป็นตัวอย่าง และ สำคัญที่สุดก็คือเราได้สะสมบุญกุศล นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตนั้น เราทำบาปมาเยอะนะฮะทำให้ชีวิตเราลุ่มลุ่มดอนดอนเจอปัญหาอุปสรรคอยู่เรื่อยนะครับงั้นก่อนที่เราจะ สิ้นลมหายใจจากโลกนี้ไปสิ่งที่จะต้องเหลืออยู่คือเสบียงบุญ คือคุณงามความดีคืออนุสาวรีย์ความดีเพราะว่าทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงอำนาจไม่สามารถที่จะนำไปได้เมื่อเราตายไป ก็เพียงเหลือแต่ความรู้สึกที่ดีที่เป็นวิญญาณนี่แหละนะการรับรู้ต่างๆที่มันจะติดตัวเราไป นะครับไม่ว่าจะไปสู่ร่างไหนไปสู่ภพภูมิไหนนะตัววิญญาณนี้มันก็จะต้องตามไปนะนอกจากเรา หลุดพ้นไปแล้วนะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยตัววิญญาณคือตัวความรู้สึกเนี่ยรู้สึกดีรู้สึก ชั่วรู้สึกบวกรู้สึกลบเนี่ยมันจะติดตามเราไปด้วยนะครับเพราะงั้น ภารกิจ ที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ ด้วยความไม่ประมาทเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั้นเนี่ย มันจะต้องห่วงใย ดูแลผู้อื่นให้มาก นะครับ งั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยสังคมดีขึ้นแน่ๆแต่ภาพที่เราเห็นนั้นมันตัวใครตัวมันมือใครยาวสาวได้สาวเอาการดูแลลูกหลานเราก็ต้องเก่งกว่าคนอื่น เมื่อจบแล้วก็ต้องทำงานที่มีเงินเดือนสูง เมื่อ เงินเดือนสูงนั้นก็คือจะต้องเป็นงานที่ต้องไป ไปมีอำนาจเหนือคนอื่นนะครับความห่วงใยคนอื่นก็จะน้อย นะยิ่งคนที่เขาลำบากลำบนนี่เขาจะมาใช้ชีวิตแบบเราเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ โอกาสที่จะไปหันหาอบายมุขนะหรือสิ่งเสพติดมันมันก็เป็นไปได้ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะเขาไม่กล้าคิดกล้าฝันอะไรหรอกนะครับงั้นเราจะต้องให้โอกาส สำหรับต้นกล้ามนุษย์ โดยเฉพาะลูกหลานผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายที่เป็นคนจำนวนมากของประเทศนะครับ วันนี้ก็ ก็เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะที่ผมจะต้องตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่กับ กับปัจจุบันเนี้ย นะโดยทำในสิ่งเล็กๆที่ตัวเองทำอยู่แต่อาจจะเพิ่มเพิ่มเติมโดยที่ ให้สมาชิกเนี่ยได้ จบปริญญาด้วย เป็นความสำเร็จทางโลกด้วยนะ จากโรงเรียนชีวิตใหม่กลายมาเป็นมหาวิทยาลัยชีวิต ซึ่งผมก็ได้บอกกับ นักศึกษาไปแล้ว